สวัสดี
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 ครับ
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 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกุ๊กกู
กุ๊กกู
กูรูบอล
พอแล้วพี่ ยาวไปยาวไป
มีคนห้ามนะวันนี้มีคนห้าม
ห้ามหน่อย
นะครับผมอ่ะ
หลายเทปแล้วไง
ครับผม กลับเข้าสู่รายการกุ๊กกูกูรูบอลนะครับก็ผมกังปืนโตครับ
ครับ
ครับผมมาร์คสุรเดชครับ
ครับ ผมคุณเซลโบ๊ทครับ
ครับผมก็วันนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่าติดตามมากนะครับผมเพราะว่าเป็นการซ้อมใหญ่ของทีมอาร์เจนตินา
อื้อ
โอ้
นะครับผม
ฮือไม่เกรงใจกันเลย ไม่เกรงใจกันเลย
ครับผมก็เจอกับทีมชามตาไก่บอกเลยแล้วกันผมว่าน่าจะผ่านได้
ครับ อื้อฮือ
ก็ไม่ต้องไปถามทัศนะพี่มงพี่มาอะไร
เนื้อหาไม่ต้องดูแล้วสถิติข้อมูล
ไม่ต้องมี ผ่านแน่นอน
ครับ
นะครับผมไปอีกคู่หนึ่งเลยแล้วกัน
โอ้โห
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิ
อ๋อมากันที่คู่แรกนะครับก็คือเตะ2ช่วงเวลาเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ครับ
ผมรอบ16ทีมสุดท้าย
ครับผม
อืม
นะครับผมเราก็ก้าวเข้ามาสู่รอบ2ของฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซียกันแล้ว
ครับ
ครับผม
นะครับผมในวันนี้ก็คู่แรก 3 ทุ่มนะครับผมตามเวลาประเทศไทยนะครับก็คือทางทีมตราไก่ฝรั่งเศสนะครับก็พบกับฟ้าขาวอาร์เจนตินา
ครับ ฮะ
นะครับผมแล้วก็ในช่วง ตีหนึ่งนะครับผมก็เป็นทีมจอมโหด อุรุกวัยนะครับผมพบกับทีมฝอยทองโปรตุเกสนะครับผมมีทัศนะมีความเห็นยังไงนะครับผมไปที่คุณโบ๊ทก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าอันนี้เป็นคู่แข่งโดยตรง
อื้อฮือครับ ได้เลย <chuckles> เป็นโจทย์กันโดยตรงเลยสองคนนี้ครับ
นะครับผม ระหว่างฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินา
อืม
ครับผม
นะครับผมท้าเลยไหมท้าเลยไหมท้าเลยไหม
ได้ได้
ท้าเลยไหม
ใครตกรอบ
ใครตกรอบ
โดนลงโทษ
โดนลงโทษ
อ่า
อ่ะติดตรงนี้
สัญญาครับ
เลยนะครับช่างภาพถ่ายรูปไปเลยนะครับ
ฮะ ถ่ายรูปนะ
<laughs>
งั้นมาที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับผมฝรั่งเศสเจอกับอาร์เจนตินา
อืม
ครับ
ครับ
นะครับผมอ่ะ
ผม
ถามพี่มาร์คเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อน
อ๋
<chuckles> ถามเขาอยู่
ยังถามผมอยู่เลยอ่ะ
ยังไม่จบเลยครับ
โอเค อ่ะ
เนี่ย
คุณโบ๊ทมองว่า
ก็เนี่ยขนาดยังไม่เริ่มแข่งครับ
ครับผม
ฟ้าขาวก็กลัวแล้ว
ยังบลัฟขนาดนี้ อืม
ที่จะต้องผ่านไปเลย
ครับ
ก็เกมนี้ไม่ต้องอะไรมากมายครับของจริงไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอฮะ
ครับผม ครับผม
ก็ <laughs> เป็นฝรั่งเศส
ครับ
ผมว่ายังไงก็ต้องเข้ารอบครับ
อืม
และทีเด็ดเขาคืออองตวนคิดมัน
โอ้ยอดศูนย์หน้าจากแอตเลติโกมาดริดนะฮะ
นะ เดี๋ยว เขาจะสอนบอลให้วันนี้
ครับ
ครับผม
นะ
ผมว่าที่
อืม
ผู้เล่นที่จะทำให้ฝรั่งเศสพลิกเกมได้เนี่ย
ครับ
ครับ
มีอยู่คนเดียวเลย
ใครครับ
ป๊อกบา
นั่น
จริง
โยงไปทีมของเขาอีกแล้ว
ครับ
จริงจริงจริง
พลิกเกมจากบุกมาเป็นรับใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ครับแล้วทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยตกรอบไป
จากเล่นดีกลายเป็นเล่นไม่ดี <chuckles> ครับผม
อาร์เจนตินาก็ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับผมเรา
ฮะ
อืม
ไปกันที่คู่หนึ่ง
ไปแล้วเหรอไปแล้ว
โอ้ โฮ
ไปอีกแล้ว
ยังพูดไม่จบเลยอ่ะ
ผมยังไม่ทันได้วิเคราะห์เลยครับ
ยังไม่อ่ะ โอเคอ่ะกริสมันน่าจะเป็นทีมต่อสัญญากับทีมตราหมีไปแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับผมก็ทำให้เล่นแบบเต็มที่อ่ะ
ใช่
ไม่
ไม่มี
ครับ
ต้องกังวลอะไรละ
อะไรไว้ไม่ต้องพะวง
อืม
ครับผม
นะครับผม
แต่เกมเนี้ยผมบอกไว้เลย อาร์เจนตินาต้องเมสซี่ต้องนั่งร้องไห้อ่ะ
ครับผมเพราะว่าคุกเข่าดีใจที่เข้ารอบแล้วพาทีม
ไม่ดีใจที่ปลดปล่อยแล้วไม่ต้องเล่นทีมชาติอีกแล้วเขาบอกอย่างนี้ครับ
โรโฮยิงให้ เออ โอ้โฮ เป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของตัวเขาอะไรประมาณ
ครับ
ก็ต้องบอกสถิตินิดนึงนะครับผมอาร์เจนตินาเนี่ยในยุคของเมสซี่เนี่ย
แบบนั้น เออ ครับ ครับ
ครับ
ไม่เคยได้เป็นแชมป์อย่างเป็นทางการนะในรายการแบบเป็นทางการนะครับ
อืม
ครับ
เลยแม้แต่แชมป์เดียว
จริง
ฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยคือเมสซี่ทำได้ดีที่สุดก็คือรองแชมป์โลก
โอลิมปิก
ครับ
แล้วก็เป็นรองแชมป์โคปาอเมริกา
ฮะ
แล้วก็เหรียญทองโอลิมปิกอะ ที่เขาได้ดีสุดนะ
แต่อันนั้นคือทีมก็เป็นชุดเล็กเป็นทีม
อา
23 ปี
ใช่ครับ
ครับ
นะครับผมซึ่งทั้งเขาและเนย์มาร์เนี่ยก็ทำได้ในชีวิตนักเตะนะครับก็ถือว่าขาดแค่อย่างเดียวทั้งเขาทั้งเนย์มาร์เหมือนกันเลยก็คือ
ครับผม อืม
ครับ
แชมป์ฟุตบอลโลก
ครับ
ซึ่งเนย์มาร์เนี่ยผมมองว่ายังมีโอกาสเยอะและบราซิลเนี่ยมาทุกครั้งน่ากลัวทุกครั้ง
ครับ
ครับ
ใช่
นะครับผมส่วนอาร์เจนตินาเนี่ย
ไม่มีแล้ว
ถ้าหมดยุคของเมสซี่เนี่ยก็ยังมีดีบาร่า
ฮะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าซังเปาลีเนี่ยรู้จักหรือเปล่า
อืม ผมกลัวว่าหมดฟุตบอลโลกเนี่ย ซัมเปาลีจะไม่ได้อยู่กับอาร์เจนตินาต่อด้วยไง
ก็ได้นะ
ดูเขาลุกลี้ลุกลนเป็นพิเศษเลยนะแอกชันแกเนี่ย
คือผมว่าแผนในการทำทีมของอาร์เจนตินาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า
ครับ อืม
ตั้งแต่ยุคสมัยเดียโกมาราโดน่า
ครับ
เขาจะมีแบบกองหน้าตัวรุกระดับพระกาฬ
อา
ครับ
เกิดขึ้นเสมอๆนะครับผมทั้ง บาติสตูต้า
ครับ
เวรอนอะไรเงี้ยคือทีมตัวที่แบบแข็ง
ฮะ
อย่างยุคมาราโดน่าเองตอนนั้นก็จะเป็น คอร์เก้ บัลดาโน่ ค
ครับผูม
่กันเลย แล้วก็พอมายุคบาติโกก็จะมีอาเบล บัลโบ
มี
มีพวกอาริเอล ออเตกาอะไรพวกนี้
ใช่
ครับ
คือจะมีตัวดังๆขึ้นมาเยอะ ชุดนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีตัวดังนะคุณกัง
เพียบเลย
เพียบ แต่ว่า
ครับ
ซัมเปาลีเนี่ยต้องเอาอะไรไปเคาะกะโหลกหน่อยแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลือกลงสนามแต่ละคน
อิกัวอินคุณก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าการที่เขาเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วเขาตัดสินใจที่จะเก็บอีโกอินไว้ในสนาม
อืม
ครับ
ครับ
แล้วเอากุลลงมาเนี่ย
ครับ
อืม
โอ้โหเห็นได้ชัดเลยว่ากดดันกองหลังแล้วดึงกองหลังออกไป
ครับ
อืม
ทำให้โรโฮเนี่ยมีพื้นที่
ครับ
ในการสอดเข้าไปตรงกลาง
ครับ
อืม
คือต้องบอกว่า2คนนี้เป็นศูนย์หน้าที่น่ากลัว
ฮะ
ใช่
กองหลังต้องประกบนะครับแล้วกองหลังอย่างฝรั่งเศสเนี่ยผมมองว่าเอาไม่อยู่
อืม
แน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าเขาให้ลงพร้อมกันมีดีบาร่าด้วยเนี่ยผม
ครับ
ครับ
ว่าฝรั่งเศสไม่รอดเขาเก็บเป็นทีเด็ด
โอ้โฮ
ในรอบท้าย
จะเอาอะไรไปสู้คุณโบ๊ท
ครับบางทีดิบาร่าเขานั่งอยู่มันมานั่งสำรองโค้ชหันไปตกใจเฮ้ยมึงใครเนี่ยเขาอาจลืมไปแล้วก็ได้ว่าเขาพามาด้วยอย่างเงี้ยนะ
คือผมว่าเกมนี้คนที่จะ
อืม
ทำให้ พลิกเกมเนี่ย
ครับ
ผมว่าไม่ใช่เมสซี่
อืม
เป็นบล็อกบาร์ครับ
<laughs> แล้วผมก็มองว่าฝรั่งเศสเนี่ยต้องงัด ทั้งหมดออกมาแล้วเกมที่เราเห็นในเดนมาร์กเล่นกับเดนมาร์กเนี่ยไม่น่า
งัดอะไรออกมา ครับ งัดอะไรออกมาผมถามนิดนึง
งัดไม้ตาย
โอเคโอเค
ก้นหีบออกมา
ครับผม
ครับ
คือฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นบอล ต่อบอลใช่ไหมแล้วก็บอล
ครับ
ครับผม
สวยงาม
ฮะ
อืม
แล้วก็เป็นทีมที่ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ในผลงานตั้งแต่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกที่ฟรองก์98เนี่ย ฝรั่งเศสก็เป็นทีมหนึ่งที่ไม่นับปีถัดมานะที่ตกรอบแบบโอ้ ไม่อยากนึกถึงนะ
ฮะ
อืม
ก็ทำผลงานได้ดีตลอดทั้งในยูโรแล้วก็ในฟุตบอลโลก
ครับ
ครับ
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้นะ
ครับ
3 นัดมี 7 คะแนนนัดสุดท้ายเนี่ยสำรองลงเยอะแต่ก็
ใช่ เสมอเดนมาร์กมาได้นะ
ปล่อยให้เดนมาร์กเนี่ยก็ ทำเกมขึ้นมา
ครับ
ครับ
แต่เดนมาร์กก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกับว่ากำลังจะบอกว่าเฮ้ยกองหลังฝรั่งเศสนี่ก็แข็งแกร่งเหมือนกัน
ครับเขาแค่
อืม
ครับผม
ส่งไปเรียกความฟิตครับนั้นที่ลงมาเนี่ย
แต่ผมก็มองว่าอาร์เจนตินายังไงก็ผ่าน
อืม
อยู่ดีเดี๋ยวให้คนเป็นกลางวิเคราะห์ดีกว่านะครับ
ครับ
ฮะ
ผม
<laughs> นะก็จริงๆก็ถือว่าเป็น2ทีมที่ดีอ่ะแล้วก็แฟนบอลบ้านเราก็คงเสียดายนะคือถ้าฝรั่งเศสตกหรือว่าอาร์เจนตินาตกนะครับผมว่ามันก็คงทำให้ฟุตบอลโลกก็เริ่มจะเหมือนกับว่าเสียดายทีมนั้นทีมนี้ตกไปแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเกมรุกผมว่า
ครับ
อาร์เจนตินาครั้งนี้ยังไม่ได้ฉายแสงเท่าที่ควรนะคุณโบ๊ทคุณกังคุณผู้ชมนะทั้งที่ตัวเนี่ยเมื่อกี้คุณกังไล่ไปมันระดับพระกาฬทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับผม ครับผม
ใช่ครับ
อีกัวอินอย่างนี้นะครับเอลกุนอย่างเงี้ยนะครับแต่ละคนนี่คือสุดๆในระดับสโมสรแล้วก็ผลงานของต้นสังกัดในปีนี้ฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งนั้นแต่ว่าแปลกตรงที่ว่าซัมเปาลีเนี่ยกลับไม่ยอมใช้งานทั้งหมดในเวลาเดียวกันอย่างเช่นอาจจะเล่น 4-3-3 ก็ได้ผมเลยมองว่าปัญหาของอาร์เจนตินาไม่ได้อยู่ที่ตัวผู้เล่นนะครับ
ครับ
อยู่ที่ตัวกุนซือครับเรื่องของระบบการจัดลงสนามนะคุณไปเล่นหลัง3กลาง5หน้า2เนี่ยบางทีมันเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงระบบเนี่ยทำให้นักเตะเองก็ปรับตัวลำบากขณะที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขายึดแบบแผนการเล่นของดิดิเยร์เดชองมานานต่อเนื่องแต่ว่าตัวเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยแต่ละขุมกำลังเนี่ยผมว่าดีกรีเนี่ยยังดูเหมือนว่ายังเป็นรองอาร์เจนตินาอยู่ฝรั่งเศสจะมีดีก็คือในเรื่องของนักเตะพลังหนุ่มเนี่ยบางทีเราอาจจะได้เห็นพวกเอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ลงมาแล้วก็เจอกับแนวรับของอาร์เจนตินาซึ่งก็ไม่ค่อยจะแข็งแกร่งเท่าไหร่นะในฟุตบอลโลกครั้งนี้
ครับผม
ครับผม
ผมว่าคู่นี้ น่าจะต่อเวลา 120 นาทีผมว่าแฟนบอลน่าจะได้ลุ้นกันยาวๆนะครับแล้วก็บางทีอาจจะได้เห็นถึงขั้นการดวลจุดโทษเลยด้วยซ้ำ
อืม ครับ
ดังนั้นคู่นี้เนี่ยถ้าถามผมผมว่าเสมอใน 90 นาทีแล้วที่เหลือก็คืออยู่ที่ว่าใครจะทำได้ดีกว่าในช่วง 30 นาทีสุดท้ายแล้วก็ยิงจุดโทษแต่ว่าในเวลาผมว่าคู่นี้กินกันไม่ลงผมให้เสมอ
ครับผม
ครับผม
กัน
อ่ะนะครับผม
กลางไหม กลางจริงๆ
กลางกลาง
กลางมาก
เลยเพราะว่านี่ก็ฝรั่งเศสนี่
กลางครับ
กลางมากแต่สุดท้ายต้องมีทีมที่
ก็อาร์เจน เข้ารอบ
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 ถ้าเลือกทีมเข้ารอบผมเลือก
นะครับผม
อาร์เจนตินา
ครับ
อาจจะทำให้ทำร้ายจิตใจคุณอุเซลโบสนิดนึงแต่ว่า
ครับผม
คือเชื่อว่าไอ้ทีมที่ประเภทที่ว่าเหมือนก็ลุกขึ้นมาจากหลุมอ่ะ
ครับ
คุณโบ๊ทผมว่ามักจะมีของ
ครับ
ขณะที่ฝรั่งเศสเนี่ยเริ่มแบบ drop ลงหน่อยในเกมกับเดนมาร์กแล้วก็อาจจะมาเจอกับความยากลำบาก ในการเจออาร์เจนตินานะผมเลยเชื่อว่าอาร์เจนตินาถ้ายังแย่ถ้าจะมีอะไรที่แย่ไปกว่านี้อีกเนี่ยไม่ควรเข้ารอบแล้วครับเพราะคุณแย่มาตั้งแต่รอบคัดเลือก
ครับผม ครับ
ครับผม
คุณกระเสือกกระสนในการที่จะเข้ารอบมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายถ้าคุณยังทำได้ไม่ดีกว่านี้อีกคุณกลับบ้านเลยครับ
ครับ
ครับ
อย่าเล่นต่อเลยผมว่าทัวร์นาเมนต์นี้
ครับผม
คุณจะอาศัยดวงอะไรมาขนาดนั้นนะนี่ผมแอบว่าคุณอยู่นะ
ฮะ
<laughs> อ่ะถ้าครับผมถ้ามองในเรื่องของข้อมูลนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ครับ
จริงๆผมว่าซามบารีเนี่ยเขามองเกมตัวเองคือถือว่าเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์
ฮะ
อย่างที่บอกคือเขาเคยทำชิลีเนี่ยเป็นแชมป์
เยอะ ใช่
ครับ
แต่พอมาทำอาร์เจนตินาเนี่ยก็ มันตะกุกตะกักติดขัดทั้งที่มีตัวผู้เล่นที่ดีๆเนี่ยเยอะแยะแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัวของ
ฮะ
โค้ชอาร์เจนตินานิดนึงก็คือเรื่องของอีโก้เพราะว่าต้องการเลือกนักเตะที่อยู่ในลีกตัวเอง
ครับ
ครับ
นะครับให้ความสำคัญกับนักเตะที่อยู่ในลีกตัวเองนะครับคือนักเตะที่ไปเล่นอยู่ต่างแดนเนี่ยถึงจะเป็นซูเปอร์สตาร์ถึงจะดังแค่ไหนเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจ
ครับ
ครับ
นะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งที่ถ้าเกิดว่า สื่อหรือว่าใครมองในจุดนี้ผมว่าจะเห็นว่าความเป็นผู้นำของเมสซี่เนี่ย แตกต่างจากกัปตันทีมของทีมอื่นๆในขณะที่มัสเคราโน่เนี่ยแบบโอ้โหบู๊ล้างผลาญเต็มที่เลยในนัด
ครับ
ครับ
ที่ผ่านไนจีเรียมาได้เนี่ยเล่นตอนที่เขาเล่นเนี่ยคือเลือดออกตลอดทั้งเกม
ครับ
เขาก็ยังแบบว่าวิ่งสู้ฟัดแล้วตอนที่เสียจุดโทษเนี่ยเขาก็เป็นคนพาเพื่อนร่วมทีมเข้าไปกดดันผู้ตัดสินซึ่งเมสซี่ก็เดินคอตกออกมาข้างๆถ้าเราเห็นภาพ
ฮะ
ครับ
นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยถ้าในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยเมสซี่ดึงพลังของตัวเองออกมาได้ ผมว่าจะเป็นจุดที่ทำให้อาร์เจนตินาเนี่ยมีโอกาสสู้กับฝรั่งเศสได้อย่างสนุก
ครับ
เพราะว่าถ้ามองกันตรงๆเนี่ยถ้าตามแผนการเล่นจริงๆเนี่ยผมว่าฝรั่งเศสเหนือกว่านะ
ฮะ
ทั้งด้วยวินัยทั้งด้วยโค้ชทั้งด้วยอะไรเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่า อาร์เจนตินาเนี่ยปรับทีม
ครับ
ตลอดเวลาปรับแผนปรับทีมปรับผู้เล่น
ฮะ
ครับ
จะมีผู้เล่นขาประจำอยู่ไม่กี่คน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมสซี่
ฮะ
ครับ
นะครับผมแล้วเกมที่ผ่านมากับไนจีเรียเนี่ยก็เราจะเห็นว่าเกมทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ไปฝากไว้ที่เมสซี่คนเดียวละ
ครับ
เริ่มมีการแบบถ่ายบอลเริ่มมีการแบบให้ ผู้เล่นคนอื่นๆที่มีความสามารถเนี่ย
ครับ
ทำเกมขึ้นมานะครับ
ครับ
ฮะ
ผมก็ยังมองว่าถ้ามีโอกาสให้ดีบาร่าลงมา วาดลวดลายนะเหมือน
ฮะตกลงโค้ชเขาจำได้แล้วนะว่าเขามาด้วย
น่าจะต้องจำได้ล่ะคือแต่ก็ยังสงสัยนะว่าทำไมไม่เอามาลงเขากลับไปเลือก
ฮะ ฮะ
คริสเตียนบาวอน
ครับ
ลงมาแทนซึ่ง ไม่
ขัดสายตาแย้งความรู้สึกของแฟนบอลฟ้าขาวทั่วโลกผมว่านะ
ฮะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือแม็กซิมิลาโนเมซ่า
อืมเมซ่า
ก็ไม่รู้จะเอาลงมาทำไม
ครับ
คือถ้าถามเนี่ยคือมีคนอื่นที่ดูศักยภาพดีกว่า
ครับ
อืม
นะครับส่วนโกเนี่ยถูกต้องแล้ว
ฮะ
นะครับที่เป็นคนนี้
อ๋อ
ไม่ใช่อะไรนะบาเกยาโลนะครับคาบา
กาบายาโร
กาไบเย
เยโล
วิลลี่กาบายาโร
โร่
อัน
ครับ
ครับผม
นั้นคือ
แต่ผมขอเสริมนิดนึงนะ
อายุเยอะครับผมนิดเดียวพอนะ
นิดเดียวนิดเดียว
ครับผม
อาร์เจนตินา
ครับ
แพ้บอลยุโรป
อืม
แพ้สไตล์บอลยุโรป เห็นได้ชัดเจน ซึ่งเกมนี้ผมว่าไงฝรั่งเศสก็ชนะ
อืม
ฮะ
ไม่ค่อยเจอกันด้วยนะ
ครับ
ในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะสองชาตินี้นะสำหรับ
ครับผม
ครับผม
อดีต2แชมป์โลกแต่ว่านิดนึงก็คือฝรั่งเศสชุดนี้ไม่มีสตาร์ประเภทที่ว่าจรัสแสงแบบเด่นๆเหมือนอย่างที่อาร์เจนตินามีนะครับก็บางทีทีมเวิร์กตรงนี้ของเดชองก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดแข็งในการเอาไปสู้
ครับผม
ส่วนเมสซี่ครั้งนี้ คือสุดท้ายแล้วนะเพราะทุกคนก็จะนับถอยหลังเมสซี่อยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะตั้งแต่เกมกับไนจีเรียไหมอันนี้รอดมาได้ครั้งนี้เกมกับฝรั่งเศสอีกเหมือนกัน
ครับ ฮะ
คือการที่มันมีการถูกคาดหวังแบบนี้มันเลยทำให้ผมไปดูในสกู๊ปของ BBC นะคุณโบ๊ทคุณกังคุณผู้ชมเขาบอกว่าซาบาเลต้าเนี่ยเขาวิเคราะห์
ครับ
เมสซี่เขาบอกว่า นั่นแหละ the แบกเหมือนอย่างที่พวกเราเรียกกันนั่นแหละก็คือกดดันเกินไปมันจนทำให้เหมือนกับว่าเมสซี่เล่นไม่ออกไม่สามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาทั้งที่ฤดูกาลนี้ในลาลิก้าเนี่ยเขาผลงานดีกว่าโรนัลโดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าอย่าไปนับไอ้เรื่องบัลลงดอร์เพราะว่ามันก็ต้องดูจาก
ครับ ครับ
trophy หรือว่าดูจากนู่นนี่นั่นด้วยแต่ว่าหลักๆเมสซี่พอเล่นกับอาร์เจนตินาทีไรก็นั่นแหละมักจะถูกมองว่าต้องเป็นเทพที่มาแบกทีมซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นอะไรที่แก้ไม่ตกนะไม่ว่าเทรนเนอร์คนไหนที่เข้ามาก็ขอให้ดูไว้แล้วกันฟุตบอลโลกบางทีนักฟุตบอลที่ดีที่สุดนะครับก็มักจะถูกสาปไม่ให้คว้าแชมป์โลก
ครับผม
จะเป็นกับโยฮันครอยฟ์ในปี
ครับ
74 นะครับหรือว่าจะเป็นก่อนหน้านั้น
ครับ มิเชลพลาตินี
พลาตินีในบอลโลก
ฮะ
86 ก็ตามทั้งที่เป็นดาวซัลโวสูงสุดยูโร 84 พาฝรั่งเศสเป็นแชมป์ในการที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพยูโร
ครับผม
84
ครับ
แฟรงค์ไรการ์ดมาโกแบนบรัตเทนแล้วก็ลุดกุลิต
ไร้กาด ใช่หรือจะเป็นบาโจกับบอลโลก 94 นั่นก็เหมือนกันนะฮะแล้วก็ซีดานในอีก
94 ครับผม
4 ปีต่อมาก็ตกรอบแบบสนิทเลยรอบแรกหรือจะเป็นสเปนซึ่งคราวที่แล้วก็ตกรอบแรกเหมือนกันดังนั้นเนี่ย
ครับ
ครับผม
ครั้งนี้ก็จะเป็นการวัดเหมือนกันว่าเมสซี่เนี่ยจะเรียกว่าไปได้สุดของเขาหรือยังเพราะถ้าสุดตรงนี้แล้วแล้วยังไปไม่ถึงอีกเนี่ยผมเชื่อว่าการเล่นกับบาร์ซ่าที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือแค่เสมอตัว
ครับ
นะฮะ
ครับผมอ่ะมากันอีกที่คู่หนึ่ง
ครับ
นะครับก็คืออุรุกวัยกับโปรตุเกสซึ่งทั้งสองทีมจะไปเจอกัน ทั้ง4ทีมเนี่ยใครชนะก็จะไปเจอกัน
ครับ
ในนัดถัดไป
ในรอบ8 ทีมนะครับ
ครับผมอ่ะพี่มาร์คมองว่า
อืม
โปรตุเกสกับอุรุกวัยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮสุดๆนะครับคือตรงที่ว่าทีมหนึ่งก็เน้นเกมบุกดุดันมากๆก็คือโปรตุเกสขณะที่อุรุกวัยเนี่ยภาพรวมอาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ได้เล่นลุยแบบเหมือนกับโปรตุเกสมากนักแต่ว่า
ครับผม
คือเป็นทีมที่แกร่งทั่วแผ่นเลย
ครับผม
นะเกมรับก็เหนียวแน่นนะครับ
ครับ
โกดิน คิเมเนสนะครับแล้วก็หน้าเนี่ยก็อย่างที่เราพูดกันนั่นแหละทุกคนก็นึกออกอยู่แล้วอ๋ออยู่แล้วก็คือซัวเรสคาวานี่แต่ว่า อุรุกวัยเล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้เกมรับดีจริงๆอ่ะแล้วโปรตุเกสเนี่ยก็เหมือนกับว่าฝากความหวังไว้มากเกินไปกับโรนัลโดด้วยผมก็เลยมองว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมอีกที่มีสิทธิ์ยืดเยื้อไปจนถึงเรียกว่า
ครับ
ต่อเวลา
120 นาทีมีสิทธิ์ถึงต่อเวลานะครับก็อยากจะให้มองว่าโปรตุเกสเองเนี่ยคือโรนัลโดเป็นหลักมากเกินไปบางทีมันก็อาจจะ เหนื่อยเหมือนกันเพราะถ้าเกิดคู่ต่อสู้นี่ปิดทางได้เนี่ย
ครับ
กุนซือจอมเก๋าอย่างออสการ์วอชิงตันดาเบเลสของอุรุกวัยก็ไม่ธรรมดา
ครับผม
นะครับก็ประสบการณ์ก็มากมายนะเคยคุมทีมในอิตาลีคุมทีมดีๆด้วย
ฮะ
ผมดูแล้วคู่นี้ผมว่า มองแล้วนี่ก็เสียวไส้แทนโปรตุเกสเหมือนกันว่าไม่แน่เหมือนกันนะถ้าเกมแบบหน้าเดียวก็คือเกมบุกที่โรนัลโดเป็นหลักเนี่ยอาจจะโดนดักทางได้แล้วก็ซัวเรสเนี่ย ก็ถือว่าเริ่มที่จะคลำเป้าได้แล้วนะครับผมว่าก็น่ากลัวคือดูแล้วคู่นี้ผมว่าเสมอยิงจุดโทษอ่ะ90 นาทีกินกันไม่ลงวิเคราะห์ง่ายๆแบบนี้2คู่ผมให้เสมอหมดเลย
ครับผมอดหลับอด
ครับ
ครับ
นอนกันนะครับ
ครับ
<laughs> อ่ะคุณอุเซโบสครับ
ครับก็อุรุกวัย
ครับผม
ฟอร์มนี่ค่อนข้างดีเลย
อืม
กองหลังนี่
เก็บ9 คะแนนเต็ม
ใช่
เต็มเลยครับ
ตบเจ้าภาพ
ไม่เสียประตูด้วย
เกมสุดท้ายครับ
3-0แล้ว
ฮะ
ผม
ก็ถือว่าเป็นการเรียกขวัญกำลังใจของผู้เล่นก็คือเอดิสันคาวานี่
ครับ
ใช่
ทำประตูได้
ครับ
ฮะ
ในลูกสุดท้ายนะครับผม
อืม
ก็โอ้โหแผงหลังเขาแน่นจริงนะครับ
ครับ
กองหน้า
เขายืนกัน 7-8 คนนะครับ
แน่นจริงๆ
อุดกันอยู่หน้าประตูหมดเลย
แบบ เวลากองหน้าได้บอลปั๊บ
ครับผมวิ่งกลับไปอยู่กองแบบไปอุดประตู
กองหลัง ไม่ไม่ ใช่ <laughs> เขาวิ่งลุมเหมือนไอยีน่าลุมกินเนื้อครับ
อื้อฮือนึกภาพออกเลย
ได้หนึ่งปั๊บลุมเข้าไปสาม
อืม
หิวเลยนะหิวเลย
กองหลัง หิวอะ
หิวเลย
<laughs> กองหน้าแบบ ทำอะไรไม่ได้กองหลังเขาแน่นจริงแถมกองหน้าประสบการณ์
ครับ
อีกสองคน คาวานี่แล้วก็หลุยส์โซเลส
อืม
โซเลสนะซึ่งโซเลสเนี่ยโหพิษสองรอบตัว
ครับ
ครับผม
ใช่
บอกเลย
รอบนี้ไม่รู้จะกัดคอกัดหูใครเปล่า
ไอ้แมตช์แรกเนี่ยมีจังหวะที่โดนกองหลังชนแล้วแบบแกเหมือนจะ
<laughs> ครับ
ผงกหัวไปกัดขาเขานะตอนแรกผมก็นึกในใจโอ้โหนี่กัดอีกนี่คือใช้ได้เลยนะ <laughs> โซเลสนี่เออ
ครับ ครับ ก็อย่างอ่ะไปทางที่โปรตุเกสนะครับ
ครับ
นี่ถ้าเหมือนกันถ้าโรนลโดนี่องค์ลงแบบไม่ต้องทรงเลยนัดนี้ก็ชนะแน่นอน
อืม ครับ
แต่ผมมองเกมเนี้ยยังไงก็ดูเดือดแน่นอนแต่ค่อนข้างเสมอก็มีสูงแต่ผมว่าใจเอ็นเอียงไปทางโรนลโด
อืม ขออย่าให้มี
คิดว่า นะขอให้องค์ลงเถอะ
เออ
องค์ลงก็โปรตุเกสชนะแน่นอนครับ
ครับ
ครับผมอ่ะต้องบอกว่าโปรตุเกสเข้ารอบมาแบบ
อืม
จริงๆก็ต้องน่าผิดหวังเหมือนกันนะที่
คือน่าจะชนะอิหร่านในแมตช์สุดท้ายครับ
นัดสุดท้ายน่าจะชนะ
ฮะ
นะครับผมซึ่งจริงๆถ้าเขาชนะในเกมนั้นเนี่ยประตูของริคาร์โด ควาเรสมาเนี่ยจะเป็นประตูที่ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วคนจะพูดถึงเยอะกว่านี้
สวยงามมากๆครับ
ฮะ
นะครับผมซึ่งเราเป็นเครื่องหมายการค้าอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
นะครับก็เป็นการปั่นไซส์
ใช้ก้อยนะฮะ
แบบไซส์ก้อยเข้าประตูไปนะครับผมส่วนเกมคู่นี้เนี่ยผมมองว่าอุรุกวัยเจอกับโปรตุเกสกองหลังโปรตุเกสเนี่ยเจอกับซัวเรสบ่อยละ
ฮะ
ครับ
ฮะ
นะครับผมเพราะว่าเล่นอยู่ในลีกเดียวกัน
เปเป้อะ
ก็คือเปเป้
เออ
ครับ
นะครับผมมองว่าคู่นี้โปรตุเกสน่าจะรู้ทาง
ครับ
ของ อุรุกวัยพอสมควรเลย
อืม
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยด้วยความที่ เขาอยู่ในเกมกดดันมาตลอดคือโปรตุเกสเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ยูโรที่ได้แชมป์เนี่ย
ครับ
กดดันทุกเกม
ครับ
อืม
แล้วผู้เล่นเนี่ยอยู่ในเกมที่จังหวะบีบหัวใจอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ เขาคุมเกมได้ดีกว่า
ครับ
ครับผม
ในช่วงสถานการณ์ที่แบบฉุกเฉิน
ฮะ
อืม
ในแต่อย่าง ที่เขาไปเสมออิหร่านเนี่ย
ครับ
คือผมมองว่ามันก็สุดวิสัยอะ
อืม
เสียจุดโทษแบบ ไม่น่าเสีย
เซดริกโซเลสแบ็คขวานะไปโดน
ฮะ
เสียแบบไม่น่าเสียแล้วก็จริงๆก็คือเข้ารอบแล้ว
ครับ
ฮะ
ใช่
คือเสมอก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือโรนัลโดไปพลาดจุดโทษ
นั่นแหละสำคัญเลย
อาจจะเสียกำลังใจหรือเปล่า
ครับ
นะครับผมดังนั้นคือ ถ้า ทีมสปิริตของเขาที่เขาพาทีมเป็นแชมป์ยูโรมาได้เนี่ยแล้วเขาสามารถที่จะคุมเกม คือประคองเกมไม่ให้โดนรุกไวบดจนขาดเนี่ย
ครับ
ฮะ
ผมว่าโปรตุเกสมีโอกาส
อืม
มากกว่าอุรุกวัยถึงแม้ว่าอุรุกวัยจะเคี่ยวลากดินในฟุตบอลโลกรอบหลังๆเนี่ยคือเข้ารอบลึกๆมาหลายครั้งก็ตาม
ครับ
ครับผม
อา
นะครับผมมองว่าโปรตุเกสจะผ่านเข้าไปเจอกับอาร์เจนตินา
ครั้งสุดท้าย
ฮะ
แล้วก็ไปแพ้อาร์เจนตินา
ครับนั่นๆๆโยงเข้าตัวเองนะคือครั้งสุดท้ายที่โปรตุเกสประเดิมสนามในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วแฮตทริกได้เนี่ย
ฮะ ครับ
ก็คือปี66 52ปีที่แล้วครั้งนั้นเนี่ย
ก็คือเจฟเฮิร์ต
แต่ว่าคือตอนนั้นโปรตุเกสมียูเซบิโอเป็นกองหน้า
เอายูเอา
ใช่ครับคือนัดเปิดสนามบอลโลก
ครับผม
66 ของโปรตุเกสเนี่ยยูเซบิโอแฮตทริกแล้วก็โปรตุเกสเข้าถึงรอบรองในฟุตบอลโลกครั้งนั้นก่อน
ครับ
อืม
จะไปแพ้ให้กับอังกฤษเจ้าภาพ
ครับผม
นะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็มีการยกเอาสถิติเนี้ยขึ้นมาเหมือนกันว่าเอ๊ะโรนัลโดก็แฮตทริกได้ในวันเจอกับสเปนเกมเปิดสนามบางทีมันก็อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเส้นทางจะคล้ายๆเหมือนเดิมก็คือโปรตุเกสเข้ารอบลึกได้อีก
ครับผม
นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือเรื่องของเนี่ย เกมบุกนั่นแหละก็จะเป็นตัวตัดสินเลยว่าโรนัลโดเนี่ยจะยังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของโปรตุเกสเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะก็ฟังทัศนะของพวกเราไปแล้วก็ยังไงก็ลองติดตามดูเกมคู่นี้ผมว่าคุ้มค่ากับการอดนอนแน่นอน
ฮะ ครับผม ครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าทั้งทางโปรตุเกสจะมีทั้งอังเดรซินวา
อืม
มีผู้เล่นคนที่พี่มาร์คบอก
กู
ว่า
กูเดสอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเกเดส
ที่น่าจะช
ครั่บ
วยโรนัลโด
อืม
นะครับผมแต่ก็ ก็นั่นแหละคือจริงๆแล้วโปรตุเกสเหมือนจะเล่นที่โรนัลโดคนเดียวแต่ว่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็คอย support นะแต่เพียงแต่ว่าไม่เด่น
เขามีตัวเก๋าไง มูตินโญ่ คาริสมาหรือแม้กระทั่งกองกลางตัวรับอย่างวิลเลียนเงี้ย
ครับผม
วิลเลียมคาวาโยนะฮะตัวใหญ่แต่ว่าก็แข็งแกร่งอยู่แล้วก็แนวรับนั่นแหละก็คือชุดนี้เซนเตอร์เนี่ยเปเป้ลูกหนักนะครับ
วิลเลียม
ครับ
อย่าไปโดนใบแดงแล้วกันง่ายๆแล้วก็เปเป้จะยืนคู่กับโชเซ่ฟอนเต้
ครับผม
ครับผม
อ่ะนะครับก็เป็น2คู่ในวันนี้นะครับผม
ครับ
ครับผม
ใครชนะผ่านเข้ารอบไปจะไปเจอกันในรอบ8 ทีมสุดท้าย
8 ทีม ครับ
ครับผม
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปรับฟังความเห็น
จากทางบ้านนะ
จากแฟนๆกัน
ครับ
แฟนแฟนแฟนๆโอเค
แฟนๆทางบ้านแฟนๆรายการกุ๊กกูกูรูบอลกัน
ครับผม
ว่าเขามองคู่นี้ว่ายังไงบ้างนะครับผมไปติดตามชมกันครับ
ครับ ไปชมเลยครับ
ส่วนตัวคิดว่าฝรั่งเศสนะคะ เพราะว่านักบอลหล่อค่ะ
น่าจะเป็นฝรั่งเศสนะครับ ว่าชอบทรงผมของบ็อกบาครับโคตรเท่เลยมันเท่และมันแปลกใหม่ดี
ผมคิดว่าเป็นฝรั่งเศสนะครับ เพราะดูจากฟอร์มอาร์เจนตินาก่อนที่จะมาเข้ามารอบ 16 ทีมนี่ดูแบบอีกนิดเดียวก็คือจะตกรอบแล้วครับ แล้วฝรั่งเศสอีกอย่างก็คือนักเตะ รุ่นใหม่เยอะด้วยครับ น่าจะแบบฟิตกว่าอาร์เจนเยอะครับ
เชียร์อาร์เจนตินาค่ะ ชอบเมสซี่ค่ะ
ก็รับชมความคิดเห็นของแฟนๆทางบ้านกันไปแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับผมก็จะยิ้มอะไรนะ
ผม
ฮะ
ยิ้มทำไม
ผมยิ้มดิรอบเนี้ย
ฮะ
เขางานเบาแล้วไงเขาไม่ต้องใช้ลูกเขาแล้วตอนนี้
ฮะ ครับ
อ๋อคือใช่เพราะเราตกลงกันแล้วว่าเรา
ช่วงท้าย เออ
รอบสองเราตัดพี่หัง
มาไหมอ่ะ ไม่ได้เรียกมาทำไม
มาทำไมเนี่ย
รอบนี้ไม่ต้องเรียกไม่ใช้
เขาหิวหรือเปล่าอยากกินอะไรหรือเปล่า
ไม่มีไม่ได้ใช้ รอบนี้ไม่ได้ใช้ครับหมดไม่มีคิว
เออ
ไม่มีคิวแล้วหมดแล้ว
ทีมงานไม่
เฮ้ยทีมงานเอาข้าวเปลือกไว้ให้เขาไปนั่งกิน
ช่วยดึงออกไปด้วยช่วยดึงออกไปด้วย
เอาออกไปก่อนไม่เอาเดี๋ยวจิ้มกันเองทายกันเอง
ก่อน จิ้มกันเองดีกว่ารอบนี้ไม่ต้องการ
ทายเองไม่ต้องมีพี่หัง
อ่ะเดี๋ยวเป็นผมเองแล้วกันผมเสี่ยงทายให้เอง
ครับ
จะได้ตัดค่าตัวเขาออกไปแล้วก็
แต่นั่นไม่ยอม
เราก็
เดี๋ยว
ไม่ยอมโอเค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 
โอ้หัว ให้ถูกใจอ่ะวันนี้เอาให้ถูกใจ
ได้ครับ มาช่วงพี่หังเสี่ยงทาย
ครับ
วันนี้ก็มี2คู่คู่แรกก็คือฝรั่งเศสกับทางอาร์เจนตินา
ฮะ
ครับ
รอบ 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ช่วงตีหนึ่งเนี่ยก็คือคู่ของอุรุกวัยกับนี่ดูกันเห็นเลยนะโปรตุเกสก็คือเลยทำให้ลูกโป่งเนี่ยมีทั้งหมด
อืม โปรตุเกสนะฮะ
ครับ
4ใบ
ครับ
ครับ
เราก็แยกสีให้
ฮะ
อืม
เพื่อความที่จะได้ไม่ต้องงง
ครับ
ใช่
ทีมงานไม่ต้องงง
ครับ
ก็คือสีฟ้าเนี่ยก็คือจะเป็นอาร์เจนตินากับฝรั่งเศส
ครับ
ครับ
นะครับผมบอลก็บอกแล้วว่าสีฟ้าฟ้าขาวมาแน่นอนนะครับ
อาจจะเป็นฟ้าฝรั่งเศสก็ได้นะ
เป็นฟ้าดำนะ
ฟ้าน้ำเงินเออน้ำเงิน
น้ำเงิน ส่วนสีชมพูเนี่ยก็คือเป็นโปรตุเกสกับอุรุกวัย
ครับ
นะครับผมก็เดี๋ยวจะให้พี่หังเนี่ยคือมาเสี่ยงทายว่าใครที่จะเข้ารอบ8ทีมแล้วไปเจอกัน
ครับมา
นะครับผม พี่หังจะทำอะไรก็ทำ
ให้เขาเจาะสองลูกเลยไหมพร้อมกัน
เจาะ2ลูกแต่ไม่ใช่เจาะสีเดียวกันทั้ง2ลูกนะนี่ฟังรู้เรื่องใช่ไหมฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องใช่ไหมโอเค พร้อมนะ
สีฟ้าโอ้ย
โอ้โห
เอากันเจาะสีชมพูไปเลยเจาะไปเลยทีเดียวเลย
อ่ะสีชมพูอีกอันนึง ชัดอันนี้เอาแรกไปก่อนครับ
แน่นอนครับผม
โอ้โหน้ำเงิน
ตาไก่แน่นอนครับ
ครับ
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาที่ไหนสีนี้ล่ะเอ๊ะเราตาบอดสีเหรอ
โอ้โห
ตีเลยถึงก็ตีกันเองเลยนะ
นี่พ่อหมอโมโห
ครับ
รัสเซียนะฮะที่ออกมา
ทีมตาไก่นะครับผม
อันที่สองครับบอกแล้วไม่น่าออกมาออกมาทำไม
อันนี้ น่าจะเป็นเซอร์เบียหรือเปล่าทีมงานหยิบธงผิดปะเนี่ย อุรุกวัย
ไม่ต้องตอบ
บิน บิน
ไป
โอ้โหไล่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหไล่เลยอ่ะก็เลือกออกมาแล้วนะครับผมเป็น อุรุกวัยกับฝรั่งเศส
โอ้วันเนี้ย ไม่ถูกใจไม่ถูกใจ
นะครับผมก็2ทีมนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่จะเข้ารอบ
ครับ
ครับ
ไปเจอกันเพราะพี่หังเสี่ยงทายมาแล้ว
นี่เมื่อกี้พ่อ เขาไล่พ่อเขาไล่มาไล่เขาไปไล่เขาด้วยเขาจะได้ไม่มีที่ยืนครับ
นะครับผมก็
อืม
ติดตาม ชมกันได้สำหรับฟุตบอลโลกรอบ2ในวันนี้นะครับคู่แรกจะบอกว่า1
ครับ
ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับฝรั่งเศสเจอกับอาร์เจนตินานะครับผม
อืม
ต้องเฝ้าอยู่หน้าจอเพื่อรอเชียร์
ครับ
ครับ
อาร์เจนตินาแน่นอนนะ
ครับ
อืม
ครับผม
แพ้
ฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินาเดี๋ยวจะไปดูที่น้อง
ครับผมได้ยิน
ครับผม
น้องจอก
แว่วๆเสียงรถพยาบาล
น้องแขม
อ๋อ
โอ้โห
นะครับอ่ะส่วนอุรุกวัยกับโปรตุเกส
ครับ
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 นะครับผมก็พี่หังเลือกเป็นอุรุกวัย
ครับ
อืม
นะครับผมซึ่ง แฟนๆโรนัลโดก็อาจจะไม่ค่อยพอใจพี่หังเท่าไหร่ที่ทำไม
ครับผม
ครับ
เสี่ยงทายมาเป็นอุรุกวัยแต่ตามสถิติพี่หังที่เสี่ยงทายออกมาเนี่ยทีมที่พี่หังเลือก
ฮะ ครับก็จะมีแพ้ทีมชนะทีม
อ๋อนะก็ยังจริงๆใจตอน
ครับ
พยายามแก้พยายามแก้
นี้เริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
ใช่
นะครับผมเราก็มาติดตามรายการกุ๊กกูกูรูบอลกันได้นะครับผมทุกวันที่ฟุตบอลโลกลงแข่งนะครับผมเข้าถึงรอบ2 แล้ว
ครับผม ครับเอา
ครับ
นะครับผม
เนเธอร์แลนด์มาด้วยครับพี่
ไม่ใช่
อื้อฮือเล่นกันน่าดูเลย
ฝรั่งเศส
ครับ
ก็
อืม
Subscribe เข้าไป Subscribe
ครับ
ครับ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมแล้วก็ฝากชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาชมรายการกันด้วยนะครับผม
ครับ ครับฝากกดติดตามกันนะฮะแล้วถือว่าให้กำลังใจพวกเรา
ใช่
นะฮะแต่ไม่ต้องให้กำลังใจละเดี๋ยวเทปหน้าไม่มีแล้วตัดออก ครับ
นะครับผมก็วันนี้ผมกังมือโต
ครับผมมาร์คสุรเดชนะครับ
ผมอุเซลโบสครับ
ก็ต้อง ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราต้องเฉลยก่อน2ลูกที่เหลือเนี่ย
อ๋อ
มีอยู่จริงหรือเปล่า
ได้ได้ได้
เกือบลืม
โอ้โหโอ้โห เป็นงูโดนฉกแล้ว
อ่ะ เป็นงูหนีไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นโปรตุเกสนะครับ
ครับ
ครับส่วนอันนี้ก็ อาร์เจนตินา
ชัดนะ
ชัดแจ๋ว
ครับ
ครับผมก็ติดตามรายการกุ๊กกูกูรูบอลได้ทาง YouTube Channel นะครับ MixMaya นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยครับ